อันดับที่ 2 ระเบิดปรมาณู ระเบิดปรมาณูเป็นอาวุธที่เปลี่ยนโฉมหน้าของสงคราม ในศตวรรษที่ 20 การทิ้งระเบิดที่ฮิโรชิมาและนางาซากิในปี 1945 ไม่เพียงยุติสงครามโลกครั้งที่ 2 แต่ยังส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อการเมืองโลก และการแข่งขันด้านอาวุธนิวเคลียร์ มันเป็นสัญลักษณ์ของพลังมหาศาลที่ต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบ อันดับที่ 1 อินเทอร์เน็ตและ cyber war ในยุคดิจิทัลอาวุธสงครามไม่ได้อยู่ในรูปแบบของปืนหรือระเบิดอีกต่อไป แต่กลายเป็นโลกไซเบอร์ การโจมตีผ่านระบบอินเทอร์เน็ตสามารถทำลายระบบเศรษฐกิจขโมยข้อมูล หรือหยุดระบบของรัฐบาลได้ตัวอย่างเช่น การโจมตีแบบสตั๊กเน็ตและแรนซัมแวร์ที่ใช้ในการสู้รบทางเศรษฐกิจและการเมือง ทั้งหมดนี้คือ 10 อาวุธสงครามที่เปลี่ยนแปลงโลก มันไม่เพียงเป็นเครื่องมือในสนามรบ แต่ยังเปลี่ยนแปลงแนวทางการพัฒนาและวิถีชีวิตของมนุษย์ตลอดประวัติศาสตร์ ขอบคุณที่ติดตามหากชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามช่อง Mr.Parn แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ